ชื่อละครว่า
ค่ะ หนูก็ขอฝากละครด้วยนะคะ ตอนแรกอ่ะลี่แจ้งเกิดจากการไปออกโหนกระแสโดยคำบักกะหรี่ใช่ไหมคะ วันนี้บอสณวัฒน์ให้โอกาสลี่ได้เล่นละครคู่กับพี่อิงฟ้าแล้วก็พี่ชาลอตนะคะ ในละครเรื่องอะไรนะคะ
ลดผล
หยดฝน หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ แล้วก็ฝากด้วยเร็วๆนี้ แล้วก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง โคกะโหลกของพี่พจน์อานนท์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะถ้าลี่เล่นดีก็จะได้เล่นหอแต๋วแตกอีก หอแต๋วแตกแหกโลกนี้ลิลลี่จะไปทวงหนี้ลูกหนี้ในหอแต๋วแตกค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวลี่ก็จะได้เป็นแขกรับเชิญโดยที่พี่ เมเฟื่องพี่เมเฟื่องภรรยาพี่หนุ่มให้โอกาสให้กำลังใจหนูไปทดลองเล่นละครเป็นแขกรับเชิญเป็นเพื่อนนางเอกค่ะ
เราออกมาไลฟ์
ก็
ร่วมหนังร่วมละคร
เรามีทั้งนาคีทวีภพจะออกมาทำใหม่แล้วก็แบบหลายอย่างมากเลยตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลย
เราออกมาไลฟ์กับคนชอบลูกเราแบบเราอยู่กับลูกมากๆเลยอยากจะบอกอะไรกับคนที่ชื่นชอบบ้าง
อุ้ยลี่ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่แบบรักและเมตตาอาเซนอาเซนเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักมากๆ จริงๆอาเซนน่ะเป็นเด็กที่เขาเกือบจะไม่ได้คลอดออกมาบนโลกใบนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ได้ออกมาแต่บนเล่าแล้วมันยาวเอาไว้โอกาสหน้า
ตอนนี้ก็พร้อมเป็นดาวดวงใหม่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้พร้อมจะเป็นดาวดวงใหม่ตอนนี้เร็วๆนี้ไม่กี่วันนี้ ละครมนตรานาคราชจรีรันภายในช่อง 5 เร็วๆนี้ก็ฝากติดตามด้วยรีบเป็น
วันนี้
วันนี้
ทำไม
โอ๊ยขอโทษ วันนี้กี่โมง
4 ทุ่ม
ละครมนตรานาคราช 4 ทุ่ม on air ในคืนนี้ฝากด้วยนะคะ โดยลี่เล่นเป็นนางพญานาคีเหมือนเดิมค่ะก็
เป็นดาราสาวแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ดาราสาวท่านหนึ่งภูมิใจมาก
ค่าตัวแพงไหมคะ
ถามเรื่องหนังที่โพสหน่อยเรื่องนั้นน่ะชื่อนั้นน่ะ
ค่าตัวแพงไหมคะ
ก็มันกำลังไต่เต้า มันกำลังไต่เต้าไปหา100 ล้านให้เจอให้ได้
ขอถามชื่อหนังที่พี่โพสจะให้เราเล่นเรื่องนั้นน่ะชื่อมันน่ากลัวมากเลยเรา ไม่ใช่เรื่อง
โคกะโหลก
โคกะโหลกเหรอคะ
เรารู้ไหมว่ามัน
มันแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
หนังผี
เออ
ความหมายคืออะไร เอากะโหลกออกเหรอ
คือเขาให้เล่นเป็นอะไรก็เล่น
เล่นได้หมดกะหรี่หนูยังเล่นเลย
เออ
ทำทุกบทบาทเลยไหมคะ
รับทุกบทบาทค่ะ ให้เป็นผีเป็นกะหรี่เป็นอะไรก็ได้หมด
แสดงว่าเรื่องนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องมันจะพูดถึงอะไรใช่ไหม
รีบก็ยังไม่รู้เพราะว่า 5 ปีที่ผ่านมาเป็นนางเอกค่ะ
เออ
เป็นนางเอกตลอดหลาย แต่ว่าไม่ได้โดดเด่น เป็นนางเอกเป็นคนดีไม่รอดค่ะ เป็นกะหรี่ปังค่ะ ขอยอม
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลิลลี่
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปต่อ
วันนี้มาเอามี